เอาสาธุเช้านี้ มีคำถามที่ฝากมาเนาะ เราเป็นพระเราต้องเทศน์ แม้จะบวช1 วันเทศน์ได้ อยากรู้ไหม เนี่ยสาธุเจริญพรเนี่ย ทุกวันนี้ อายไหมโยมเขามาเทศน์ให้ฟัง เพราะว่าพระไม่เทศน์ ถ้าพระพากันเทศน์กัน ก็ตำหนิติเตียนกัน กลียุคแล้วนะ ไปอ่านพุทธทำนายนี่แหละเนี่ยตัวนี้แหละจะทะเลาะกันน่ะแยกลัทธิ ต่อไปก็จะตั้งค่ายอีกลัทธิหนึ่ง หนึ่งไว้คิ้วได้สองไว้ผมได้ มันจะเกิดพระมีเมียได้นะในอนาคตการข้างหน้า คืออย่าเพิ่งมีตอนนี้ใจเย็นจะรีบไปไหน คนที่อยู่ได้ก็อยู่ คือถามมาทำไม หลวงพี่ถึงว่าพระจะมีเมียได้เอาก็สิ้นสุด มันจะมีสิ้นสุดหลัง 5,000 ปี ส่วน ปีหลัง 5,000 พระพุทธศาสนาก็เจริญอยู่ดี ก็มีคนทำบุญทำทานอยู่แต่ คนที่จะไปทำเสียก็คือคน ที่ไปบวชในพระพุทธศาสนา เนี่ยคือ ไปบวชแล้วทำอะไรไม่ทำอะไรเลย เทศก็ไม่เทศ หนังสือก็ไม่อ่าน ตำราก็ไม่เรียน นี่คนที่จะทำให้ศาสนาเสื่อมคือไม่เทศ ไม่บอกไม่กล่าว หลวงพี่ก็รอดมาได้ ประสบการณ์เยอะถ้าถาม ถ้าเรื่อง รักๆใคร่ๆไม่มีหรอก ก็มาแคสเราก็พูดด้วยปิยวาจาก็มาถามธรรมะธรรมโมกับเรา เขาก็มีความทุกข์ทาง ใจเนาะเขาหาทางออกไม่ได้ ก็ประมาณนี้ 2,500 ปีสิบ่มีพระอรหันต์อยู่ในโลกสิเหลือแต่อริยบุคคล8จำพวก ถ้านำหากันตีกันตายขากันทิม ก็เหมือนทะเลาะกันทิ้ง มีแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าคือพุทธวจนะธรรมะคือคำสอน เมื่อตถาคตล่วงไปแล้วพระธรรมวินัยนั่นแหละ จะเป็นคนควบคุมก็คือเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเธอ ถ้าจำคำนี้ได้ปุ๊บ พระสุปฏิปันโนจะมีในโลกขึ้นมาเยอะแยะ ไม่มีอลัชชีหรือ ดีรถีเกิดขึ้นเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ คือเราเข้าใจธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่แต่เราเอาธรรมของพระพุทธเจ้าไปใช้ในทาง ที่ถูกไหมเช่นโลกวัชชะหรือโลกัสสะนั้นที่ควรโคจรสองที่ควรไม่โคจร แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คืออโลวัชชะ ก็คือที่ที่สามารถโคจรได้ อโล คือไม่อยู่ในโลกแล้ว คืออยากรู้ไหมโคจรได้ เหลือแต่อากาศเท่านั้นที่ไป คือจิตวิญญาณ ถ้าไม่ถึงคำว่าศูนย์คำว่าหาย คือ หลวงพี่จะพูดเป็นภาษาอีสานนะ ตั้งคำไว้บาสิเว้า บัดเห็นเขาตีตะเตือนเขาว่า ลงมือทำนั่นคิดแล้วคิดหนา บัดที่ซ้ำสิจาหังว่าผู้อื่นเป็นผู้เฮ็ดเนี่ยเขาเอิ้นว่าปอบแลกหนากิน คือตัวเองไม่ทำไปเอาความรู้คนอื่นมาใช้ในยุคนี้เขาเรียกว่ายุคกะลียุค หิน มันเบาคือจมน้ำ หินหนักมันคือฟูเนี่ย คือคนไม่มีปัญญามาบริหารประเทศ มันก็ไม่ใช่นะ คือคนมีความรู้ถูกเหยียบย่ำคนไม่มีความรู้ซ้ำเติมคน คือสิ่งที่ทั้งหลายโกหกธรรมะ ไม่ได้เทศให้คนเป็นอรหันต์ เทศให้คนอยู่ได้ในปัจจุบัน ถ้าเทศให้คนเป็นอรหันต์ มันก็เป็นอรหันต์หมดแล้วในโลกนี้ เทศเพื่อเตือนสติคนให้อยู่ได้ในปัจจุบัน สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ อนิจจาวัฏสังขารา อุปัทวายธรรมิโนถ้าแปลได้ มันจะดีเพราะว่าพระพุทธเจ้าเราเกิดที่ชมพูทวีปประเทศอินเดียเขาก็ใช้ภาษามคธบาลี ถ้าเขาใช้เป็นภาษาไทยนะไม่ต้องแปลเลยนะที่หลวงพี่บอก เนี่ยที่จะเข้าคอร์สน่ะ ก็คือว่า มันยังเหลืออยู่พวกสอง ร่างทรงทำสองพวกนี้ทำหมาจอก หมากินความคิดเนี่ย ถ้าหลวงพี่พูดไปก็เจ็บปวด เหมือนจะเป็นจะตายไปแอบดูเขา คือที่มาบอกกล่าวคือไม่อยากให้โกหกกัน พูดความจริงไปเลย ไม่ใช่บอกอ้าวท่านเก่งเหาะเหินเดินอากาศที่มันไม่ใช่หลักการปฏิบัติ ไหนท่านก็ทำให้ดูสิ ไหนหลวงพี่ทำให้ดูก็บิณฑบาต ทำวัด นั่งสมาธิเดินจงกรมบ้าง ฉันข้าว ก็มีแค่นี้การเป็นพระ เราก็สู้กับทุกข์ ไม่ได้ไปกับสู้กับคนอื่นนะ สู้กับจิตตัวเอง หลวงพี่ก็บอกแล้ว ลองได้เช็คได้ เอาเงินมาถวายหลวงพี่จะเผาให้ดู เอาลาภสักการะมาถวายหลวงพี่จะทำให้ดู กล้าทำเหมือนข้าพเจ้าไหมล่ะ คือโลกธรรมแปดอย่าไปสนใจมันทำให้เราซีเรียส ครับ ไม่ต้องยึกยักกระชากหรือโยกเยกคอนแคนทำตัว ระวาดระแวงอยู่ตลอด เหมือนมีใครจะมาฆ่ามาแกล้งพวกนี้ ก็เลยมีคำถามมาอะไรหลวงพี่มันมีก็บอกส่องไปทำคนเราน่ะจำไว้นะความดีน่ะคนดีทำง่ายคนชั่วน่ะทำยาก คนชั่วน่ะ ความชั่วน่ะมันทำง่ายแต่ความดีมันทำยาก เพราะว่าการอธิบายธรรมะของหลวงพี่นะ คือไม่ได้กวนตีนใคร มันเป็นธรรมะสำหรับคนที่มีปัญญาจริงๆคนโง่ๆหรือปัญญาไม่มีคิดไม่ออกเนี่ยมันฟังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จะพูดยังไงคือถ้าเราพูดความจริงอ่ะ จะเป็นจะตายยุคนี้ จะออกไปมันโกสาปอง ลิงกังลิงหลอกเจ้า ให้ทุกคนสังเกตเอามันจะเป็นลิงหลอกเจ้าเลย จะไปโกหก แล้วทีนี้ก็บอกให้คนนู้นทำคนนี้ทำตัวเองไม่ทำน่ะนะ ก็คืออย่างนี้แหละโกสาปองรู้หมด แต่ทำไม่ได้ มันเป็นยุคนี้คือรู้เนี่ยเรียนมารู้แต่ทำไม่ได้เนี่ยก็ไปเอาความรู้เขามาบางครั้งก็ไม่ได้ไปเรียนกับเขาเรียกว่ายุคโกสาปองที่เหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มาทำไมโกสาปอง ที่บอกว่าอ่านหนังสือเป็นเทพกายทิพย์มาหาท่าน โกสาปองเขาถามกันโกสาสองโกก็แปลว่าใครปัญญาอันต่ำทรามนี้จะเกิดขึ้นในยุคกลียุค เราเรียกว่าโกสาปองคือปัญญาที่ต่ำทรามก็หลอกก็ดูแต่ละวัน แล้วก็เลียนแบบกันเหมือนลิงเหมือนค่าง บางครั้งก็สอนทำที่ผิด ไปแย่งไปทำเป็นลาภสักการะ ไม่ได้หวังว่าจะอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่พุทธบริษัทสี่ แล้วก็ พุทธบริษัทสี่ของเราไม่รู้ธรรม โยมเขาไม่รู้ธรรมนะมีแต่พวกเรานะมาเรียนกันเนี่ยพวกกับผมเนี่ยมาเรียนแล้วก็บอกโยม พระต้องเทศบวช1 ปีไลฟ์สดไปเลย เทศธรรมะเราไม่ได้เทศกินข้าวเย็น นอนกับสีกา คุยสาว ติดยาบ้า เสพยาเสพติด ที่เราไลฟ์เพื่อบอกธรรมะแก่โยมเตือนสติว่าโลกยุคนี้มันเป็นอย่างนี้ เราต้องระมัดระวัง คือไม่ต้องใช้พระไตรปิฎกหรอกบางครั้งใช้สติ คือการคิดได้เนี่ย คิดใช้ปัญญาคิดแล้วแยกด้วยโยนิโสมนสิการก็คือ อันไหนมันผิด อันไหนมันถูกแค่นี้แหละ สมองคนเราต้องแยกออกเป็นสองเมื่อผ่าออกมันก็เป็นสองส่วนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปใช้กฎฟิสิกส์หรือกฎวิทยาศาสตร์ คือกฎที่เห็นอยู่ปัจจุบัน นี่แหละเทศเลย คือหลวงพี่ธรรมะหลวงพี่คืออะไร ธรรมะหลวงพี่สำหรับคนที่เขามีปัญญามากๆ ถ้าคนไม่มีปัญญามากๆ จะไม่สามารถฟังธรรมะหลวงพี่ได้ ธรรมะหลวงพี่ไม่ได้ใช้สำหรับคนที่ปัญญาอ่อนฟัง คือพวกช้อนป้อนยาเด็ก มันใช้ปัญญานะ ต้นไม้เกิดมาได้อย่างไร ผมเกิดไม่ทันครับ เกิดมาก็เจอแล้ว สาธุ แล้วต้นไม้ที่เธอปลูกล่ะ มันยังไม่เกิด เธอสามารถปลูกได้ไหม สาธุ นี่เป็นธรรมที่ฝากไว้นะ เดี๋ยวหลวงพี่ไปปลงผมก่อนวันนี้ อยาก